สวัสดีครับพี่น้องชาวเรียงมือใหม่ทุกคนนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาบอกวิธีการทำให้โทรศัพท์นะครับผมไม่ช้าไม่อืดและไม่ค้างนะครับรู้สึกว่าพี่ๆช่วงนี้เนี่ยถ่ายคลิปเยอะทีนี้เนี่ยทำให้ความจำโทรศัพท์มือถือเต็มนะครับวันนี้ผมก็จะมาบอกวิธีการล้างนะครับพี่ๆก็สามารถเข้าไปทำได้ทุกคนเลยนะเพื่อให้ความจำโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับผมแล้วก็ให้โทรศัพท์มือถือเนี่ยเร็วขึ้นมาใน Google Chrome ก่อนนะครับผม พี่ๆกดเข้ามาแล้วเนี่ยพี่ๆก็จะสังเกตนะครับผมเห็น จุด3จุดอยู่ข้างบนนะครับ กดมาแล้วพี่ๆกดคำว่าตั้งค่านะครับ ตั้งค่าเสร็จแล้วพี่ๆเลื่อนไปนะครับ เลื่อนไปเลยนะครับผม แล้วก็เจอคำว่าตั้งค่าเว็บไซต์นะครับ และพี่ๆก็เลื่อนนะครับผมเลื่อนไปเลยนะครับ จะเจอคำว่าข้อมูลที่จัดเก็บครับ ตรงนี้นะครับ พี่กดเข้ามาเลยพี่ๆเห็นไหมนี่คือขยะนะครับผมถ้าพี่ๆคนไหนเล่นโทรศัพท์นานนะครับผมเป็นปี2ปี3ปี4ปีแล้วแต่นะครับพี่ๆก็จะเห็นขยะเยอะไปหมดเลยนะครับนี่แหละครับผมจาก Google Chrome หรือเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยมันจะค้างมันจะอืดมันจะช้าไปหมดทุกอย่างแล้วก็ความจำของเครื่องโทรศัพท์เราก็เต็มไปเรื่อยๆนะครับผมวิธีการทำง่ายๆนะครับพี่ๆจะสังเกตเห็นคำว่าล้างข้างล่างนะเนี่ยครับผมล้างทั้งหมดเลยนะครับผมกดเติมเข้าไปนะครับแล้วก็คำว่าล้างอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยโอเคนะครับ ให้พี่เห็นไหมโล่งเลยสบายเลยนะครับผมโอเคนะครับผมฝากด้วยนะช่วยกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์แล้วก็ให้เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ